การหาคำตอบเบื้องต้นของวิธีของการขนส่ง ด้วยวิธี VAM VAM นี้ก็พิจารณาค่าใช้จ่ายในการขนส่ง เช่นเดียวกับคล้ายๆกับค่าใช้จ่าย ต่ำสุดวิธีค่าใช้จ่ายต่ำสุด แต่ VAM คำนึงถึง ค่าเสียดายหรือค่าเสียโอกาสด้วย นะ VAM นั้นจะต้องหาตัวนี้ก่อน ผลต่างของค่าใช้จ่ายสองอันต่ำสุด นะ ค่า ขนส่ง สองค่า ต่ำสุด ในแต่ละแถวหรือแต่ละหลัก เราต้องคำนึงถึง นอกจากจะคำนึงถึงค่าใช้จ่ายต่ำสุดแล้วต้องคำนึงถึงผลต่าง ของค่าขนส่งสองค่าต่ำสุดในแถวหรือในหลักด้วยนี่คือวิธีของ VAM เพราะฉะนั้น ในการจัดสรร การขนส่งที่เป็นคำตอบเบื้องต้นนั้น VAM นั้นจะต้องหาสิ่งที่เรียกว่าผลต่าง ของ สองค่าต่ำสุด ค่าขนส่งสองค่าต่ำสุด ว่าผลต่างเท่าไหร่ แล้วก็เลือกจัดสรร ในแถวหรือในหลักที่มีผลต่างมากที่สุด เรามาดูตัวอย่างเลยดีกว่า อันนี้ ก่อนจะทำให้ตรวจสอบก่อนนะว่า ต้นทางมีของ สี่สิบ หกสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบ ขณะที่ปลายทางต้องการ มีหนึ่งร้อยสิบ เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบเท่ากัน เท่ากันก็ดำเนินการได้นะถ้าไม่เท่าก็ต้องมี ช่องที่เรียกว่าดัมมี่ ถ้าแถวน้อยกว่าก็ให้เพิ่มแถวหนึ่งแถว ถ้าปลายทางน้อยกว่าก็ให้เพิ่มหลักหนึ่งหลักแล้วกำหนดให้ค่าใช้จ่ายมันเป็นศูนย์ อ่ะเรามาดูวิธี VAM นะ ในแถวที่หนึ่งเนี่ย สองค่าต่ำสุดคือคือสองกับสี่ก็มาลบกันคือสี่ลบสองได้สอง อันนี้ก็ทำเป็นรอบๆนะอันนี้รอบแรกก่อน รอบแรก ทำเป็นรอบๆรอบแรก แถวที่สองต่ำสุดสองอันคือสามกับห้า เอาห้าลบสามก็ได้สอง ผลต่างของมัน แถวที่สาม หนึ่งกับสอง สองลบหนึ่งคือผลต่างได้หนึ่ง ต่อไปมาตรงนี้ ผลต่ำสุดค่าใช้จ่ายต่ำสุดคือหนึ่งกับสอง สองอันนะ สองลบหนึ่งได้ผลต่างเป็นหนึ่ง ตอนนี้ต่ำสุดคือสามกับสี่ สี่ลบสามได้หนึ่ง ที่ต่ำสุดคือสองกับสี่ สองกับสี่ สี่ลบสองได้สองอันนี้ผลต่าง ผลต่างเนี้ยก็อาจจะมองว่าเป็นค่าเสียโอกาสก็ได้นะ ในการเลือกจัดสรรการขนส่งให้เลือกจัดสรรการขนส่งที่มีผลต่างมากที่สุด ก็คือค่าเสียโอกาสมากที่สุดคือถ้าเราไม่รีบจัดสรรอันเนี้ย ในค่าใช้จ่ายที่ต่ำ อันต่อไปมันจะกระโดดไปเลยนะกระโดดไป จัดสรรค่าใช้จ่ายที่มันสูงขึ้นมาทำผลต่างเยอะแปลว่าเราจะเสียโอกาสเยอะ เพราะฉะนั้นในการพิจารณาตรงนี้ก็เลือกพิจารณาที่ผลต่างมากที่สุด เราก็จะไม่เสียโอกาสนะ ในที่นี้ผลต่างมากที่สุดมีอยู่สาม มีสองเนี่ยมีอยู่สาม สามแนวนะ เราก็พิจารณาว่า ให้เลือก จัดสรรการขนส่ง ในแนวที่ค่าใช้จ่าย ต่ำสุด อย่างสองตัวนี้ ค่าใช้จ่ายต่ำสุดคือสองอันนี้ สองตัวนี้ค่าใช้จ่ายต่ำสุดคือสามอันนี้ทิ้งไปเลยเราไม่เอาสองตัวนี้เพราะว่า สามมันมากกว่าสองตัวนี้ สองตัวนี้ค่าใช้จ่ายต่ำสุดคือ สอง เพราะฉะนั้นเราก็ เล็งไว้สองอัน คืออันนี้กับอันนี้ นะ อ่ะ สองตัวนี้ค่าใช้จ่ายต่ำกว่ามันก็คือสอง เราก็จองไว้ก่อน สองตัวนี้ค่าใช้จ่ายต่ำกว่ามันคือสามอันนี้เราไม่สนใจสองตัวนี้นะ ขณะที่สองตัวนี้อยู่ในแนวตั้งหรือแนวหลักมีสองต่ำสุดคือสองเราก็สนใจตัวนี้ เราก็มาดูว่าสองตัวนี้ตัวไหนจัดสรรได้มากกว่า เราก็จัดสรรตัวนั้น มาดูตัวนี้ ตัวนี้คือมีของอยู่สี่สิบ ปลายทางต้องการหกสิบจัดสรรได้สี่สิบ ขณะที่สองตัวนี้ ปลายทาง มีของอยู่แปดสิบ ปลายทางต้องการเจ็ดสิบจัดสรรตรงนี้ได้เจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นเราเลือกจัดสรรสองตัวนี้ สองตัวนี้ เลือกจัดสรรสองตัวนี้ ส่วนสองตัวนู้น เราไม่ตรงนี้ไม่ในแต่ละรอบไม่จัดสรรได้แค่ช่องเดียวนะ แต่ละรอบจัดสรรได้แค่ช่องเดียวจัดสิบจันเจ็ดสิบตัวนี้ก็แปลว่า ตรงนี้ปลายทางได้พอแล้ว อันนี้ต้นทางเหลืออีกสิบ นะ แล้วก็ตรงนี้ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ปลายทางได้พอแล้ว นี่คือ ในขั้นตอนแรกในรอบแรก เมื่อจัดรอบแรกเสร็จ เราก็ไปรอบที่สอง นะไปรอบที่สอง เราพบว่า รอบที่สองเหลืออยู่สองช่องนี้ ต่ำสุดสองอันคือสองกับเจ็ดลบกันเป็นห้า ต่ำสุดสองอันคือสามกับหกลบกันเป็นสามผลต่างเป็นสาม หนึ่งกับสี่ลบกันเป็นสาม ดูตรงนี้ ต่ำสุดสองอันคือหนึ่งกับสอง อ่าลืมบอกถ้าต่ำสุดสองอันมันเท่ากันสมมติตรงนี้เป็นเป็นหนึ่งตรงนี้ก็หนึ่งมันก็จะได้ศูนย์นะ หรือตรงนี้เป็นสองอันนี้ก็เป็นสองมันก็จะได้ศูนย์นะถ้าต่ำสุดสองอันเท่ากันมันจะเป็นศูนย์นะ เออ เอาละตรงนี้ต่ำสุดหนึ่งกับสองลบกันได้หนึ่ง อันนี้ต่ำสุดคือสามกับสี่ลบกันได้หนึ่ง ส่วนช่องนี้สังเกตว่าเรา จัดสรรไปเรียบร้อยแล้วได้ตามความต้องการเราไม่ต้องพิจารณาอีกนะ ขีดแบบนี้ เรามาดูในรอบที่สองผลต่างเยอะสุดคือตัวนี้ ก็ แปลว่า เมื่อกี้คือตัวนี้นะ ก็แปลว่าเรา เลือกจัดสรรอันนี้จัดสรรอันนี้ก็จะมีแค่สองช่องคือสองกับเจ็ด เราก็เลือกจัดสรรตรงนี้ นะจัดสรรตรงนี้ สอง เราก็มาดูว่า มีอยู่สี่สิบต้องการหกสิบ มีอยู่สี่สิบต้องการหกสิบ สี่สิบจัดสรรสูงสุดได้สี่สิบ แล้วนี่หมด อันนี้ไม่ต้องการ นะ ตรงนี้สี่สิบ อันนี้ยังต้องการอีกยี่สิบ เรียบร้อย ในแต่ละรอบเราจะเขียนตรงนี้แล้วเราไปจัดการเคลียร์ ตรงนี้นะ เขียนตรงนี้จัดการเคลียร์ด้านขวา เขียนตรงนี้จัดการเคลียร์ด้านล่าง แล้วก็ไปทำรอบใหม่ รอบใหม่ รอบใหม่ อันนี้หมดแล้วนะ คือที่เราวงไว้แต่เราเลือกจัดการเมื่อกี้ก็ถัดมาก็จะไม่ต้องแล้ว มาดูแถวนี้ หกกับสามลบกันเหลือสาม อันนี้หนึ่งกับสี่ลบกันเหลือสาม มาดูตรงนี้หกกับหนึ่งลบกันเหลือห้า สามกับสี่ลบกันเหลือหนึ่ง เพราะฉะนั้นในไอ้ตรงนี้ยังไม่ต้องนะนี่ไม่ต้องไม่ต้องเพราะมันหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเราเลือกตัวนี้ผลต่างสูงสุดคือถ้าเราไม่รีบจัดสรร ช่องที่มี การขนส่ง ค่าใช้จ่ายต่ำตัวนี้เราก็จะเสียโอกาสไปนะ เนี่ยถ้าไม่จัดการหนึ่งแล้วต่อไปเราไปจัดการหกเลยมันเสียโอกาสไปตั้งเยอะ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบจัดการช่องนี้นะช่องนี้ ช่องนี้คือหนึ่งกับหก เราก็เลือกจัดสรรช่องที่มีค่าใช้จ่ายต่ำกว่าคือหนึ่ง เราก็ดู เอ สาม เนี่ยมีของอยู่สิบต้องการยี่สิบ เอ สาม มีของอยู่สิบต้องการยี่สิบงั้นขนได้สูงสุดคือสิบ แล้วก็หมดตรงนี้ ส่วนตรงนี้เหลืออีกสิบ เหลืออีกสิบ อันนี้หมดก็กาตรงนี้ทิ้ง นะ ต่อไปไม่ต้องเหลือแค่สองช่องนี้เราไม่ต้องไปทำผลต่างแล้วนะ สองช่องไม่ต้อง สองช่องก็พิจารณาช่องที่มีค่าใช้จ่ายต่ำกว่าคือสาม ช่องตรงนี้ ตรงนี้ก็มีอยู่หกสิบ ต้องการห้าสิบจัดสูงสุดได้ห้าสิบ ความต้องการตรงนี้ก็หมด หกสิบนี้ก็เหลือสิบ มาดูช่องสุดท้ายตรงนี้ นะมีอยู่สิบต้องการสิบพอดีก็จัดสิบ เพราะในสองช่องสุดท้ายที่เหลือเนี่ยเราไม่ต้องหาผลต่าง เพราะสรุป ตรงนี้เราก็หาผลต่าง หรือค่าเสียโอกาสเนี่ย สามรอบแล้วก็จัดสรรใน ช่องหรือในแนวที่มีค่าเสียโอกาส สูงสุด ถ้าสูงสุดหลายอัน เราก็เลือกแนว แถวหรือหลักที่มีค่าใช้จ่ายต่ำกว่า ถ้าต่ำกว่าแล้วมันเท่ากันต่ำกว่าต่ำกว่าเท่ากัน ก็ให้เลือกจัดสรรช่องที่จัดสรรได้ปริมาณมากกว่า ในแต่ละรอบ ให้จัดสรรได้แค่ช่องเดียว นะ และกรณีที่ค่าใช้จ่ายเป็นศูนย์หรือกรณีที่มันเป็นดัมมี่ เป็นเรื่องที่เราอ่านในหนังสือได้นะเป็นดัมมี่ค่าใช้จ่ายเป็นศูนย์นะนะ เราไม่ต้องไปสนใจ จัด ไอ้ช่องที่เป็นศูนย์เหล่านั้นให้จัดช่องที่เป็น ไม่เป็นศูนย์เป็นตัวเลขไม่เป็นศูนย์ อันนี้เป็นวิธีที่มีดัมมี่นะที่หลังนะ สรุปวิธี VAM เนี่ยเป็นวิธีที่ ดีกว่าวิธีค่าใช้จ่ายต่ำสุดนิดหนึ่งนะนิดเดียว หลายๆตัวอย่างมันจะได้ค่าออกมาคำตอบเบื้องต้นเนี่ยเท่ากันกับวิธีค่าใช้จ่ายต่ำสุด แต่ก็มีบางอันที่ วิธี VAM เนี่ยมันได้คำตอบสุดท้ายเลยซึ่งเราต้องตรวจสอบต่อไปนะ สรุป ในตัวอย่างบนกระดานตอนนี้ ตัวอย่างตอนนี้ ด้วยวิธี VAM เนี่ย ทำให้เรามีค่าใช้จ่าย หรือค่าขนส่งรวม นะ ค่าขนส่ง รวมนะเท่ากับ ตรงนี้สี่สิบคูณสองเป็นแปดสิบ สิบคูณหกเป็นหกสิบ ห้าสิบคูณสามเป็นร้อยห้าสิบ สิบคูณหนึ่งเป็นสิบ เจ็ดสิบคูณสองเป็นร้อยสี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า แปดสิบ บวกหกสิบ บวกหนึ่งร้อยห้าสิบ บวกสิบ บวกหนึ่งร้อยสี่สิบเท่ากับ สี่ร้อยสี่สิบ เท่ากับสี่ร้อยสี่สิบ สี่ร้อยสี่สิบ สี่สองแปด หกสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ สิบ นะ นี่คือวิธี VAM นะกรณีนี้มีต้นทางสามปลายทางสามเกิดเส้นทางสามคูณสามเป็นเก้าเส้นทาง แล้วก็มีช่อง stone sale หรือช่องที่รับการจัดสรรขนส่งตอนนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าช่อง ส่วนช่องที่ไม่ได้รับการขนส่งก็คือช่องกากบาทเนี้ย สี่ช่องห้าบวกสี่ก็เก้าช่องพอดีนะ อันนี้เป็นวิธีการ ของ VAM นะ